สวัสดีค่ะ
พูดไม่ได้หรอกเนาะ
ดาวนี่ชาแนล พามาดูการตัด ต้นงิ้วนะคะ คุณยายบอกให้ตัดงิ้ว
อาจารย์โอดว่า
เดี๋ยวค่อยพูด
ยัง อาจารย์โอดก็คือมาถาม เรื่องแบบ ฉันไม่ได้ไปรับ จะไปฟันทิ้งว่าเอาไว้เหยียบ
ฟันต้นงิ้วครับ
จะไปฟันทิ้งเอาไว้เหยียบมัน เราไปรับ มันจะไปทำ
ล่มต้นเลยไหมเนี่ย
แล้วกูลากก่อนเนอะกูลากมาก่อน ถ้าเอ็ง ฟันต้นอ่ะมันก็ล่มไปทับของเหรอ
อันนี้ล่มต้นเลยใช่ไหม
มันจะล่มต้น ท้องกอง
มันมากโพดไว้งิ้วไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย คุณยายแข็งแรง สุดเอ้ยมาช่วยยายหน่อยเร็ว
ยานี่
ไอชี มดต้นหัวขา ยายมด <laughs> หัวขาเดี๋ยว หัวขา แป๊บนึง อ้าย หัวขาแม่ไปหมดแล้วนี่ ชิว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  เดี๋ยวจะหล่นใส่หัว คอย นะคะ จบคลิปแค่นี้นะคะ